วันนี้เราแนะนำเมนู แกงไก่ใส่หน่อไม้ดองนะคะ วันนี้จะมาพากย์เป็นภาษาอีสานเด้อค่ะ เมนูแกงไก่ใส่หน่อไม้ดองจ้า นี่เด้อค่ะวัตถุดิบนะคะ วัตถุดิบของเขาก็จะมีไก่นะคะ สับแล้ว เว้าปนไปปนมา ไก่สับแล้วนะคะ เป็นชิ้น แล้วก็จะมีหน่อไม้ดอง หรือหน่อไม้ส้มบ้านเราเด้อค่ะ หน่อไม้ส้ม แล้วก็จะมีหอมแดง กระเทียมนิดหน่อย ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ กระเทียม แล้วก็มีพริกแห้งนะคะ กับพริกสดนี่ค่ะ ใบมะกรูด ตะไคร้นะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยคือใบแมงลักนะคะ หรือผักอีตู่ลาวบ้านเฮาเด้อค่ะ อันนี้ก็เก็บเอาอยู่หน้าบ้าน ใบมะกรูดก็หน้าบ้านค่ะ แล้วก็นำตะไคร้มาโขลกเด้อค่ะ ตะไคร้หั่นก่อนเด้อค่ะ แล้วก็ใส่เกลือหน่อยหนึ่งนะคะ เอามาตำแจ่วก่อนง่ายๆ เอามาตำก่อน หาผ้ารองครกค่ะ จะได้บ่ดัง เดี๋ยวข้างบ้านจะด่านะคะ ตำตะไคร้ให้พอละเอียดจักหน่อยค่ะ ให้แหลกๆ จักหน่อยเนาะ เวลากินเราก็จะได้กินได้ทั้งหมดเลย แล้วก็ใส่กระเทียม กระเทียมผู้ใดมักก็ใส่ บ่มักก็บ่ใส่ค่ะ ใส่ก็ได้ บ่ใส่ก็ได้เนาะ เอาพริกแห้งลงไป อันไหนที่มันหยาบๆ แหลกยากๆ แหน่ เราก็ใส่ก่อนเด้อค่ะ แล้วก็พริกสดลงไปเนาะ อันนี้ก็ตำบ่ละเอียดหลายเด้อค่ะ ตำพอบุๆ พอหยาบๆ นี่ล่ะ ตำพอหยาบๆ เนาะ แล้วก็ใส่หอมแดงเนาะค่ะ หอมแดงก็รู้สึกว่าหน่วยใหญ่จักหน่อยก็ แอมก็จะซอยก่อนหน่อยหนึ่งนะคะ เพื่อจะให้ตำให้มันแหลกไวๆ เนาะ แล้วแต่มักเด้อค่ะ อัตราส่วนบ่ได้จำกัดเนาะ ผู้ใดมักหลายก็ใส่หลาย ผู้ใดมักน้อยก็ใส่น้อย ก็ใส่ไปตามกะยือค่ะ ใส่ตามมีเนาะค่ะ อันนี้ก็ตำพอบุๆ เนาะค่ะ ตำพอหยาบๆ บ่ต้องตำแหลกหลาย บ่ต้องตำละเอียดหลายเนาะค่ะ อันนี้ก็ตำ ประมาณนี้ได้แล้วค่ะ ก็ให้ได้พอประมาณนี้ล่ะ นี่เด้อค่ะ อัตราส่วนตรงนี้บ่ได้เจาะจงเนาะค่ะเนาะ เมนูนี้ก็บ่ได้ใช้วัสดุหลายเด้อค่ะ เครื่องปรุงรสเขาก็สิมีแค่น้ำปลา เกลือนิดหน่อยก็ได้ค่ะ แล้วก็จะเป็นผงนัวนะคะ ชูรสนั่นล่ะค่ะ ผงชูรสมีแค่นี้ค่ะ บัดนี้ก็ตั้งหม้อเนาะค่ะ แล้วก็เอาไก่ลงไปรวนก่อนเนาะ ไก่ลงไปรวนไปผัด พอดาดๆหม้อเนี่ยค่ะ น้ำมันแล้วแต่ไผจะใส่หรือบ่ใส่ก็ได้เด้อค่ะ น้ำมันพืช เพราะว่าทางนี้บ่ใส่ ถ้าสิใส่ก็ได้ แต่ว่าอันนี้ผัดไปผัดมาก็มันของไก่มันก็จะขึ้นมาเองค่ะ แล้วก็ใส่เครื่องแกงค่ะ แจ่วที่เราตำเมื่อกี้นี่ล่ะ เอาไปผัดใส่กัน เอาไปรวนนะคะ เอาไปคั่ว เว้าง่ายๆ แล้วแต่ภาษาบ้านแต่ละบ้านเนาะค่ะ เราก็เอามารวนเนาะ เอามารวน เอามาผัด ให้ไก่พอหดตัวนิดนึงเนาะค่ะ ให้มันออกหอมห่วยๆ นั่นล่ะ มีรสชาติ ให้มันมีกลิ่นหอมห่วยๆ จักหน่อย ไก่ก็สิรู้สึกว่าสีเปลี่ยนไป สีซีดไปเนาะค่ะ ก็รู้สึกว่าตึงขึ้นแล้วเนาะ เนี่ยค่ะ เห็นบ่ สีไก่ก็สิซีดลงไป ก็สิตึง เต่งตึงขึ้นมา อันนี้ก็ได้แล้วนะคะ บัดนี้ก็เอาหน่อไม้ดองลงไปค่ะ หน่อไม้ส้มบ้านเฮานั่นล่ะ หน่อไม้ดองลงไป ผัดใส่กันอีกค่ะ คนคนคน โคเลโคเลโคเล ผัดให้มันเข้ากันจักหน่อยนะคะ โคเลโคเลโคเล คนคนคนเนาะ ให้มันพอเข้ากันจักหน่อย อันนี้ก็แล้วแต่ผู้มัก ผู้ใดมักหน่อไม้หลายก็ใส่หลายๆ ก็ได้ค่ะ ถ้าหน่อไม้บ้านใดส้มโพดก็ต้มน้ำทิ้งก่อนเด้อค่ะ แล้วแต่มักค่ะ ผู้ใดมักแบบนั้นก็นั่นเลย อันนี้ก็เอาน้ำล้างครกเนาะค่ะ เทลงไป ใส่ใบมะกรูดลงไป นี่ค่ะ ก็บ่มีหยังหลาย เฮ็ดง่ายๆ ใบมะกรูด ฉีกลงไปค่ะ แล้วก็มาคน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 ไว้สักพักหนึ่งนะคะ ค้างไว้แป๊บหนึ่งเขาก็สิเดือดขึ้นมา เนี่ยค่ะ ก็จะเริ่มสุกแล้ว ก็จะเดือดขึ้นมาเนาะ ทิ้งเขาไว้แป๊บนึงนะคะ นี่หม้อก็จะเริ่มเดือดเนาะ เดือดพุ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 ด เฮาก็ปรุงรสจ้ะ ใส่รสดีลงไป เออ บ่แม่นจ้ะ ใส่ผงชูรสลงไป ใส่น้ำปลาลงไป เกลือก็บ่ต้องใส่ค่ะ เพราะว่าเฮาใส่กับแจ่วแล้วเมื่อกี้ นี่ค่ะ เดือดพุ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 ด ได้ที่แล้วนะคะ ตอนนี้ได้ที่แล้ว ถ้าผู้ใดมีต้นหอมเด้อค่ะ ก็ซอยต้นหอมใส่ ลงตอนนี้ได้เลย ต้นหอมนะคะ เพราะว่าอยู่กับแอมบ่มีเนาะ ก็เฮ็ดไปตามกระยือค่ะ มันเดือดแล้วก็ใส่ใบอีตู่ลงไปจ้ะ ใบแมงลักเฮานั่นล่ะ ใส่ใบอีตู่ลงไป ใส่หลายๆ แฮ่งดีจ้ะ แฮ่งหอมเนาะ คนนิดนึงก็ปิดไฟเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้ะ นี่ เป็นจั่งใดหน้าตาสุกแล้ว ทางนี้บ่เฮ็ดเผ็ดหลายเด้อค่ะ เพราะว่าลูกกินนำเนาะ มีเด็กกินนำ เผ็ดหลายเพิ่นก็สิกินนำบ่ได้ นี่ค่ะ